สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF สามเก้าสาม T ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF สามเก้าสาม T แรงจัดประหยัดคุ้มด้วยแทรกเตอร์ขนาด สามสิบเก้า แรงม้าคันนี้ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ รถจดทะเบียนกรกฎาคมปี หกสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าค่ะ และด้านหลังคันนี้นะคะ เราจะจัดเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่ให้หนึ่งตัวนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังคันนี้เราจัดเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่ให้นะคะ เป็นจอบหมุนใหม่จากค่ายนาซาให้สำหรับคันนี้ค่ะ รถสภาพสวยนะคะ ตัวยางค่ะนี่เลย ยางเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้นะสำหรับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะคะ รถสภาพสวยๆ จดทะเบียนปี หกสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์นะคะ สินค้าใหม่ค่ะแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สามเก้าสาม ที ตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบนะคะ จุด mark เดิมๆอยู่ค่ะ ตัวนี้นะ จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมค่ะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ชุดใบมีดดันดีนาด้านหลังหนูจะจัดเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จากนาซาไว้ให้นะคะ สภาพสวยๆ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ นี่ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย สองร้อย กว่าชั่วโมง ระบบเกียร์ เกียร์หลักนะคะ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์ค่ะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่คล่องตัว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้นะ ตัวเบาะนั่งค่ะ ตัวหลังคานะคะ รถเช็คสภาพให้เรียบร้อย ยางเต็มทั้งสี่เส้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ช่วงท้ายสวยๆ พี ที โอ พร้อมใช้นะคะคันนี้ด้านหลังเนี่ยเราจัดเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จากนาซาให้หนึ่งตัวนะคะ ในราคาพิเศษมากๆ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ค่ะยันม่าสามสิบเก้าแรง EF สามเก้าสาม ที รถจดทะเบียนปี หกสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ค่ะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ